เมื่อพบผู้บาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ ช่วยอย่างไรให้ปลอดภัยทั้งเขาและเรา สิ่งใดควรทำและสิ่งใดห้ามทำก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพจะมาถึง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอุบัติเหตุแผลไหม้และรองหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
หลีกหนีจากความร้อนนั้นถอยห่างจากความร้อนถอดเสื้อผ้าถอดแหวนถอดวัสดุที่โดนความร้อนหลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดที่อุณหภูมิห้อง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีซับด้วยผ้าสะอาดคลุมด้วยผ้าสะอาดหรือแผ่นพลาสติกแรปทั้งหมดก็จะเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อันดับแรกของการช่วยผู้บาดเจ็บจากไฟไหม้
ต้องนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองก่อนด้วยสิ่งแรกคือเราจะต้องหลีกหนีจากภัยอันตรายนั้นให้ถอยห่างออกมา
ตัดปัจจัยซึ่งจะทำให้การบาดเจ็บบานปลาย
หยุดยั้งกระบวนการความร้อนที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บต่อเนื่องพวกแหวนนาฬิกาหรือกำไลโลหะนี้จะดูดความร้อนสมมติถ้ารัดอยู่เนี่ยก็จะทำให้มีการบาดเจ็บมีความลึกของแผลบริเวณนั้นมากขึ้นด้วยแล้วถ้าเราทิ้งไว้เราไม่เอาออกก็จะเกิดการบวมของอวัยวะที่อยู่ก่อนถึงตัวแหวนที่รัดอยู่
การถอดเสื้อผ้าช่วยลดการบาดเจ็บได้
เอาเสื้อผ้าออกถ้ามีกรรไกรก็จะใช้กรรไกรตัดเสื้อผ้าบริเวณที่มีความร้อนสมมติผิวหนังเราไม่มีเสื้อผ้าความร้อนก็จะหยุดอยู่แค่ตรงนั้นแต่สมมติถ้าเรามีเสื้อผ้าที่เพิ่งโดนไฟไหม้มาเนี่ยก็จะมีความร้อนอยู่กับเสื้อผ้าด้วยก็จะเกิดการส่งต่อความร้อนอย่างต่อเนื่องสู่บริเวณผิวหนังที่อยู่ข้างใต้เพราะฉะนั้นการรีบนำวัสดุที่สัมผัสไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแหวนหรือว่านาฬิกาออกได้เร็วก็จะลดความรุนแรงในการบาดเจ็บหรือความลึกของบาดแผลได้
ขั้นตอนสำคัญถัดไปคือลดอุณหภูมิด้วยน้ำปกติ
คูลดาวน์ลดอุณหภูมิของบริเวณบาดเจ็บว่าเกิดแผลไหม้ให้ใช้น้ำที่อุณหภูมิห้องดีที่สุดไม่แนะนำให้เป็นน้ำแข็งที่มีความเย็นมากเกินไปหรือว่าเป็นน้ำอุ่นที่อาจจะร้อนแล้วเกิดการบาดเจ็บมากขึ้นถ้าเรามีน้ำประปาน้ำก๊อกที่สะอาดเราก็สามารถที่จะไปตรงซิงค์น้ำก็เปิดทำการล้างแผลได้หรือจะใช้เป็นน้ำดื่มที่สะอาดก็ได้ถ้าเราไม่มีจริงก็อาจจะเป็นผ้าชุบน้ำซับบริเวณแผลก็ยังดีส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ทางนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
จากนั้นซับและเตรียมส่งต่อ
ขั้นต่อไปก็คือการซับบริเวณแผลไหม้เนี่ยซับให้แห้งห่อด้วยผ้าสะอาดก็ได้หรือถ้าเรามีพลาสติกที่ใช้ห่อวัสดุอาหารหรือว่าแรปเนี่ยเราสามารถใช้มาแรปได้แล้วก็ส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลถ้าเป็นพลาสติกแรปข้อดีคือหนึ่งเราจะมองเห็นแผลด้วยแพทย์ก็จะสามารถมองเห็นแล้วก็ประเมินความลึกของบาดแผลได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ในกรณีที่เราไม่มีเนี่ยเราก็สามารถใช้ผ้าสะอาดผ้าแห้งนะครับห่อแผลก่อนไปพบแพทย์ได้
แล้วต้องทายาอะไรไปก่อนไหมครับ
คือส่วนใหญ่เราแนะนำไม่ทาเลยเลยการที่นำตัวยาไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันน้ำปลาหรือสารอะไรบางอย่างที่มีความเชื่อว่ารักษาแผลไหม้ได้เนี่ยทาลงไปในแผลที่อาจจะมีความลึกที่มากเกินไปที่อาจจะทำให้การหายเองเนี่ยเป็นไปได้ยากแล้วก็จะเกิดการติดเชื้ออะไรได้ด้วยหนึ่งเรื่องความสะอาดด้วยที่สองคือการระคายเคืองซึ่งอาจจะเพิ่มโอกาสการติดเชื้อของบาดแผลก็จะทำให้การบาดเจ็บมากขึ้น
แผลจากไฟไหม้มีหลายระดับความลึกซึ่งแนวทางการรักษาต่างกัน
แผลไหม้เนี่ยปัญหาคือว่าความลึกเนี่ยจะมีความต่างความลึกน้อยมากเนี่ยหนึ่งคือสีผิวหนังยังไม่เปลี่ยนแปลงจะไม่อันตรายมากแต่ถ้ามีการพุพองสีผิวหนังที่เปลี่ยนไปรอยพุพองที่แตกออกแล้วเห็นบริเวณพื้นแผลเป็นสีชมพู รวมไปถึงถ้าลึกมากขึ้นสีผิวหนังจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองรวมไปถึงสีที่ไม่เกรียมเลยถ้ากับเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังไม่ว่าจะเป็นพุพองสีผิวหนังเปลี่ยนไปอาจจะเป็นสีชมพูสีเหลืองหรือว่าเป็นสีดำอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ทายาใดๆให้ไปพบแพทย์จะปลอดภัยกว่าเพราะแพทย์จะเป็นผู้ประเมินว่าความลึกนั้นอยู่ในระดับไหนบางทีถ้าลึกมากเนี่ยทายาอย่างเดียวจะไม่หาย
แนวทางเหล่านี้ยังใช้ดูแลแผลผู้ที่ถูกไฟฟ้าช็อตได้ด้วย
โดยรวมๆแล้วเนี่ยจำแนกในแบบเดียวกันแต่โดยทั่วไปแล้วไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตโดยเฉพาะถ้าเป็นไฟฟ้าแรงสูงจะมีการทำลายในแนวลึกรุนแรงกว่ามากเลยเพราะว่าพอโดนไฟฟ้าดูดปุ๊บความร้อนมักจะไปซ่อนอยู่ในกระดูกพอกระดูกร้อนนะกล้ามเนื้อภายในก็จะถูกทำลายด้วยงั้นความลึกจะมากกว่านอกจากนั้นกระแสไฟฟ้าทำให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติได้ซึ่งอาจจะทำให้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะถึงหัวใจหยุดเต้นเลยซึ่งต้องมีการดูแลเป็นพิเศษในด้านนี้ด้วย
อุบัติเหตุมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เมื่อเผชิญภัยต้องมีสติ
สิ่งแรกก่อนจะไปช่วยเขาหรือตัวเราเองให้นึกถึงความปลอดภัยของตัวเองก่อนให้ถอยห่างจากจุดเกิดเหตุนั้นหรือสิ่งที่ทำให้เกิดบาดเจ็บนี้ขึ้นที่สองก็รีบแบบลดอุณหภูมิให้เร็วที่สุดล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลในการห่อหุ้มบริเวณบาดแผลด้วยผ้าสะอาดหรือแผ่นพลาสติกที่มีความสะอาดและพยายามหลีกเลี่ยงการทาวัสดุหรือตัวยาอะไรบางอย่างที่เราไม่มั่นใจไปบนบาดแผลนะครับ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ดีจะช่วยทำให้การรักษาและเยียวยาได้ผลยิ่งขึ้นนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้เท่าทัน ป้องกันภัย อย่าให้ใครมาหลอกลวงเรา
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม